พวกเรา ฉันได้กระดานเกมการ์ดเวอร์ชัน 2.0 มาด้วย เฮ้ย มาไงวะ นี่มันสินค้าที่ยังไม่มีวางจำหน่ายเลยนี่ครับท่านอาจารย์ ใช่ นี่เป็นสินค้ารุ่นตัวอย่าง ที่ได้มาก็เพราะคุณพ่อภาสิตาส่งมาให้ ให้ฉันช่วยรีวิวก่อนขายจริงนะ สุดยอด ไหนไหน มันทำอะไรได้บ้าง เขามีคู่มือมาให้ด้วยนะ แต่กูยังอ่านไม่หมดเลย เท่าที่รู้ มันทำให้เราเล่นเกมการ์ดวาดเอาเองได้หลากหลายมากขึ้น กูลองทำมาแล้วเกมนึง อยากลองเล่นดูไหม มันก็ต้องเล่นอยู่แล้ว ลุยเลย งั้นก็กดปุ่มเปิดเครื่อง อย่างแจ๋ว ตัวกระดานมีภาพขึ้นมาแล้ว แล้วมันจะต้องเล่นยังไงล่ะครับท่านอาจารย์ คือว่าในบ่อน้ำนี้จะมีตัวการ์ตูนดังๆเพียบเลย และผู้เล่นจะต้องใช้เหยื่อล่อเพื่อตกมันขึ้นมา ผู้เล่นแต่ละคนจะได้การ์ดคนละ3ใบสำหรับวาดเหยื่อ ใครที่ตกได้คะแนนเยอะที่สุดคนนั้นชนะ มาเลยเดี๋ยวจะตกให้ดู ถ้าหากว่าเป็นตัวการ์ตูนดังๆ มันก็ต้องไอ้นี่แหละ เจอนี่หน่อยเป็นไง การ์ดเห็ดขยายร่าง ภูวลิตนี่นายคงกะจะตกมาริโอขึ้นมาสินะ ใช่แล้ว มาเลยมาเลย นั่นไง มาแล้ว เฮ้ยชึบ ผู้เล่นตกได้มาริโอได้รับ 90 คะแนน ได้ 90 คะแนนเลย แล้วนี่มันเยอะหรือมันน้อยวะเนี่ย ผมเข้าใจแล้วครับท่านอาจารย์ว่ากระดาน 2.0 ทำให้มีวิธีการเล่นที่หลากหลายขึ้นเยอะเลยนะครับ งั้นต่อไปเหยื่อของผมก็จะต้องเป็นเจ้านี่เลย นี่มึงวาดอะไรของมึงวะเนี่ย ไอตัวดำๆเนี่ย นายคอยดูก็แล้วกัน มาเลย ถ้าเป็นคนคนนี้ ยังไงนายก็จะต้องมาแน่ๆ มาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะ โคนันงั้นหรอ อ๋อ ตัวดำๆนี่คือฆาตกรในโคนันนี่เอง เจษดาตกได้โคนัน ได้รับ 20 คะแนน ท่านอาจารย์ครับ ทำไมโคนันถึงได้คะแนนน้อยกว่ามาริโอล่ะครับ ทั้งๆที่ก็เป็นตัวละครดังทั้งคู่ หรือว่ามาริโอจะดังกว่า จริงๆ แล้วความดังมันไม่เกี่ยวกับคะแนนเลยเจษดา มันขึ้นอยู่กับน้ำหนักของตัวละคร โคนันน้ำหนัก 20 กิโลเลยได้ 20 คะแนน ส่วนมาริโอน้ำหนัก 90 กิโลเลยได้ 90 คะแนนไง เข้าใจแล้วครับ แบบนี้นี่เอง นอกจากจะต้องคิดว่าจะใช้เหยื่ออะไร ในการตกตัวการ์ตูนอะไร ยังจะต้องคิดถึงน้ำหนักของตัวละครนั้นๆ งั้นฉันขอลองบ้างนะ นี่อะไรวะเนี่ยอรุณกร หอยแครงเหรอ นี่โดรายากิ งั้นนายก็คงกะจะตกโดราเอมอนสินะ ใช่ ถ้าพูดถึงน้ำหนัก โดราเอมอนก็ตัวหนักนะ ได้แล้ว ได้แล้ว ได้มาแล้วโดราเอมอน อรุณกรตกได้โดราเอมอนได้คะแนน 129.3 คะแนน โอ้โห ขึ้นไปเป็นร้อยเลยอะเนี่ย ตอนนี้พวกนายเหลือการ์ดอีกคนละ2ใบนะ ต้องแซงอรุณกรให้ได้เลย ดีละ งั้นรอบนี้จะต้องตกตัวการ์ตูนที่ตัวใหญ่ๆ ไปเลย โดนัทอย่างนั้นเหรอ นี่นายกะจะตกตัวอะไรกันแน่ บิ๊กมัมจากเรื่องวันพีซอาจจะได้ถึง1,000 กิโลเลยก็ได้ มาแล้ว มาเลย บิ๊กมัม ฮึบ เอ้า อะไรวะเนี่ย นี่มันโฮเมอร์ซิมสันนี่นา ผู้เล่นภูลิตตกได้โฮเมอร์ซิมสันได้รับ110คะแนน คะแนนสะสมเป็น200คะแนน รอบนี้ฉันรู้แล้วว่าจะตกตัวอะไร มันจะต้องขึ้นแซงนายได้แน่นอนภูลิตไปเลย เหยื่อล่อหัวหอม หัวหอมงั้นเหรอ มันมีด้วยเหรอวะไอตัวที่ชอบกินหัวหอมเนี่ย มีสิ มีอยู่ตัวการ์ตูนหนึ่งที่ทั้งตัวใหญ่แล้วก็ชอบกินหัวหอม มาแล้ว ขึ้นมา เจ้ายักษ์เขียว เชรกงั้นเหรอ สุดยอดไปเลยเจษดา ต้องได้คะแนนเยอะแน่ๆ ผู้เล่นเจษดาตกได้เชรกได้รับ220คะแนน คะแนนสะสม240คะแนน ปัดโถเอ้ย โดนแซงไปจนได้ ฉันก็นึกออกแล้วว่าจะตกตัวอะไรดี เกียวซ่า ไอ้นี่มาแปลกอีกแล้ว จะตกตัวอะไรวะลุนกร นายรอดูแล้วกัน แต่ฉันก็ไม่แน่ใจหรอกนะ ว่าจะชนะของเจษดาได้หรือเปล่า มาแล้ว ฮึบ อ๋อ ไอโปนี่เอง ผู้เล่นอรุณกรตกได้โป ได้รับ135คะแนน คะแนนสะสม 264.3 คะแนน กะแล้วว่าจะต้องสู้ของเจษดาไม่ได้ มีกูคนเดียวที่ลังท้ายอยู่เลย แบบนี้ยอมไม่ได้แล้ว งั้นเจอนี่หน่อยเป็นไง ลาเมง ตัวการ์ตูนที่ชอบราเมงอย่างนั้นเหรอ ถ้าจะมีที่ฉันนึกได้ก็คือ นารูโตะ ใช่เลย กูจะตกนารูโตะขึ้นมา แต่ว่านารูโตะต่อให้หนักเต็มที่ก็คงไม่น่าเกิน60กิโล เกินดี คอยดูแล้วกัน มาเลยนารูโตะ ฮึบ แจ๋วสำเร็จ ได้นารูโตะมาแล้ว ผู้เล่นภูวลิตตกได้นารูโตะได้รับ50คะแนน เห็นไหม ฉันบอกแล้วว่าไม่เกิน60กิโล เดี๋ยวก่อน นารูโตะน่ะสามารถแยกเงาพันล่างได้ จาก50กิโล มันก็จะกลายเป็น 50,000 กิโล คาถาแยกเงาพันล่าง อ้าวไม่เห็นแยกเลยวะ มึง กูไม่ได้ใส่ความสามารถของการ์ดลงไป เพราะงั้นมันแยกเงาพันล่างไม่ได้ ปะโท คะแนนสะสม 250 คะแนน งั้นเกมนี้นายก็แพ้แล้วภูวลิต จะเหลือก็แค่ฉันกับอรุณกร และฉันก็นึกออกแล้วด้วย ว่าการ์ดใบสุดท้ายฉันจะตกอะไรขึ้นมา ฮึบชึบ เฮ้ย ไอ้บ้องบ้องนี่มันบ้องอะไรวะ นี่มันคือโปเกฟุต ถ้าฉันคำนวณไม่ผิดละก็ สิ่งนี้จะตกเจ้านั่นได้แน่นอน โปเกฟุตงั้นเหรอ เหมือนกับโปเกบอลนะนะ ใช่ แต่ว่าถ้าใช้โปเกบอลธรรมดาในการเป็นเหยื่อ คงจะตกได้แค่ปิกาจู ถ้าอยากจะได้เจ้านี่ล่ะก็ต้องใช้โปเกฟุตเท่านั้น มาแล้ว ขึ้นมาเลย เจ้าคาบิกอน โอ้โห ตัวยังใหญ่ ผู้เล่นเจษดาตกได้คาบิกอน ได้รับคะแนน 460 คะแนน คะแนนสะสมรวม 700 คะแนน งั้นสุดท้ายก็มึงแล้วลุนกร ต้องตกตัวอะไรที่หนักกว่า 436 คะแนนขึ้นไป ถึงจะชนะเจษดาได้ โห ตัวที่หนักขนาดนั้น นึกยังไงก็นึกไม่ออกเลย งั้นฉันวาดพิซซ่าแล้วกัน พิซซ่างั้นเหรอ มันก็มีตัวละครหลายตัวนะที่ชอบพิซซ่าเนี่ย ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าจะได้ตัวอะไรขึ้นมา แต่ถ้าเป็นตัวละครที่ชอบกินพิซซ่า ก็น่าจะต้องอ้วนๆละมั้ง มาแล้ว โห แรงเยอะมากเลยนะเนี่ย ตัวอะไรวะ ผู้เล่นอรุณกรตกได้กอซิล่าได้รับคะแนน 90,000 คะแนน ผู้เล่นอรุณกรเป็นฝ่ายชนะ เย้ ชนะแล้ว แต่ว่าฉันไม่เคยได้ยินเลยนะ ว่ากอซิล่าจะชอบกินพิซซ่า ก็มันล่าล่าซ่าซ่าเหมือนกันละมั้ง หรือว่ามึงใส่ข้อมูลผิดไว้สมศักดิ์ ไม่ผิดนะ แล้วกอซิล่ามันชอบกินพิซซ่าเหรอวะ เปล่าซะหน่อย กอซิล่าชอบกินพลังงานนิวเคลียร์ เข้าใจแล้วครับท่านอาจารย์ ดูที่หน้าพิซซ่าของอรุณกรสิครับ มันเหมือนกับสัญลักษณ์พลังงานนิวเคลียร์ เลยตกกอซิล่าขึ้นมาได้ เฮ้ยสนุกว่ะ กระดาน 2.0 เนี่ย แล้วนี่มันมีเกมรูปแบบอื่นอะไรอีกเปล่าวะ มีเยอะมีเยอะ อ่านจากคู่มือมายังไม่หมดเลย งั้นลองดูเกมนี้ เกมการประมูล ผู้เล่นทั้ง 4 คนจะรับบทเป็นจิตรกรและนักสะสม เมื่อเริ่มเกม ผู้เล่นแต่ละคนจะได้รับเหรียญทองคนละ10 เหรียญ โห เจ้าเครื่องนี่มีโทเค็นให้ด้วยแฮะ นอกจากนี้ผู้เล่นจะได้รับการ์ดแบบใหม่ เพื่อใช้สำหรับการวาดผลงานศิลปะ ผู้เล่นจะต้องรับบทเป็นศิลปิน แล้วออกแบบผลงานศิลปะผ่านการ์ดพวกนี้ ศิลปินสามารถสร้างผลงานโดยใช้การ์ดไม่เกิน 4 ช่อง เมื่อได้ภาพผลงานศิลปะขึ้นมา ผู้เล่นสามารถนำผลงานมาลงประมูลได้ และผู้เล่นทั้ง 3 คนที่เหลือจะมีสิทธิ์ในการตั้งราคาประมูล หากใครให้ราคามากที่สุดจะได้ผลงานศิลปะชิ้นนั้นไป และนี่คือกำแพงของนักสะสม ผู้เล่นที่สะสมผลงานศิลปะจนเต็มกำแพงได้ก่อน จะถือว่าเป็นผู้ชนะ มีข้อแม้ว่าห้ามสะสมผลงานศิลปะของศิลปินคนเดิมเกิน 3 ชิ้น ห้ามวางผลงานศิลปะซ้อนกัน และห้ามให้ผลงานศิลปะเกินขอบกำแพง เฮ้ย อันนี้ก็น่าสนุก มาเลยมาเลย รอบนี้กูเอาจริงแล้ว การ์ดใบแรกขอนำเสนอ ภาพยีราฟ ผลงานศิลปะระดับนี้ มันต้องมี10เหรียญทองกันแล้ว การเล่นเกมนี้หลักๆ เราจะต้องหารูปภาพเพื่อเอามาติดให้เต็มกำแพง เพราะงั้นการ์ดศิลปะแต่ละใบจะมีผลมากๆ แล้วการ์ดของภูวลิตเป็นรูปแบบที่จัดวางง่าย พื้นที่เยอะ หากใครได้ใบนี้จะได้เปรียบในเกมนี้ เราจะต้องเอามันมาให้ได้ เราคงจะต้องลงประมูลสัก5เหรียญทอง ถ้าลงเยอะกว่านี้ ในตาต่อไปอาจจะไม่มีเงินเหลือพอ ประกาศผลประมูล สมศักดิ์2เหรียญทอง เจษดา5เหรียญทอง อรุณกร2เหรียญทอง ผู้ที่ได้รับผลงานศิลปะชิ้นนี้คือเจษดา โห เจษดา ลง5เหรียญเลยเหรอเนี่ย อะไรกันวะ ทำไมลงน้อยกันจังเล่า นี่รูปยีราฟเลยนะ ผลรวมปัจจุบัน งั้นต่อมาก็ตาฉัน เริ่มประมูลได้เลยครับ การ์ดของท่านอาจารย์มุมภาพไม่ค่อยดี หากว่าได้มาจะจัดเรียงลำบาก งั้นลงประมูลแค่หนึ่งก็พอ ผลการประมูลคือ ภูวลิต0เหรียญทอง เจษดา1เหรียญทอง อรุณกร0เหรียญทอง เอ้า นี่พวกนายไม่ประมูลเลยหรือไง มึงก็ยังอุตส่าห์เอานะเจษดา รูปทรงมันวางยากแบบนี้ ใครจะไปอยากได้วะ โถเอ้ย ขายได้แค่1เหรียญเองล่ะเนี่ย ผลรวมปัจจุบัน ตอนนี้เราก็มีต้อง2รูปภาพแล้ว แต่ว่าเงินเหลือน้อยมากๆ ตานี้เราเล่นเป็นศิลปิน จะต้องทำผลงานศิลปะออกมา เพื่อเอาเงินคืนมาให้ได้ รูปวาดของเจษดาเป็นแนวยาวเหรอเนี่ย แบบนี้ต้องเอามาให้ได้แล้ว ผลการประมูล สมศักดิ์3เหรียญทอง ภูวลิต5เหรียญทอง อรุณกร2เหรียญทอง ได้มาแล้ว ผลงานแลซะด้วย ผลรวมปัจจุบัน ต่อไปก็ตานายอรุณกรของฉันขอเป็นแบบนี้แล้วกัน กรอบรูปเดียวอย่างนั้นเหรอ จริงสิ ลืมไปเลย กรอบที่สำคัญที่สุดคือกรอบรูปแบบนี้ เพราะมันสามารถอุดช่องว่างได้ ใบนี้จะต้องเอามาให้ได้เลย ผลการประมูล สมศักดิ์5เหรียญทอง ภูวลิต6เหรียญทอง เจษดา7เหรียญทอง โห ฉันว่าฉันประมูลเยอะแล้วนะ ไอเจษดา นี่มึงกะไม่แบ่งใครเลยนะเนี่ย ผลรวมปัจจุบัน แต่ว่าตอนนี้อรุณกรรวยมากเลยนะเนี่ย แต่ฉันยังไม่มีผลงานศิลปะสักรูปเลย งั้นเดี๋ยวรอซื้อผลงานศิลปะของกูได้เลยอรุณกร อันนี้แหละ ยังไงก็ต้อง10เหรียญทองขึ้นไป ซื้อหนึ่งได้ถึงสอง สองใบเลยเหรอ กระเป๋าสตางค์สั่นเลยนะเนี่ย ใช่แล้วสุลต่านทั้งหลาย รอบนี้ราคาต้องแรงๆหน่อย กรอบรูปสองใบเลยอย่างนั้นเหรอ นั่นเป็นการ์ดที่ดีมากๆเลยนะ เสียดายที่ตอนนี้เราไม่มีเงินพอจะประมูลแล้ว ผลการประมูล สมศักดิ์3เหรียญทอง เจษดา2เหรียญทอง อรุณกร2เหรียญทอง เอ้าเฮ้ยทำไมมึงประมูลกันน้อยแท้วะ ก็กูเห็นว่าทุกครั้ง อรุณกรจะลงเต็มที่แค่2เหรียญทอง กูเลยลงแค่3ไง โถเอ้ยโถเอ้ยท่านสุลต่านทำไมขี้เหนียวกันจังวะ ผลรวมปัจจุบัน รอบนี้จะต้องขายให้ได้เลย โอ้ มึงมาแปลกๆอีกแยะ แบบนี้ใครจะซื้อวะ กรอบรูปนั้นของท่านอาจารย์ มันเหมาะกับเราเลยนี่นา แล้วดูทีท่าว่าไม่น่ามีใครต้องการภาพใบนี้ อรุณกรก็คงจะลงศูนย์เหมือนเดิม ภูวลิตก็ด้วย งั้นตอนนี้เราลงแค่2พอ ผลการประมูล ภูวลิตสู่เหรียญทอง เจษดา2เหรียญทอง อรุณกรสู่เหรียญทอง สำเร็จได้มาแล้ว ผลรวมปัจจุบัน มึงยอมหมดตัวเพราะผ้าพันนี้เหรอถึงฉันจะหมดตัว แต่ฉันก็ได้ผลงานศิลปะเยอะกว่าใคร ตานี้เรากลับมาเป็นศิลปินอีกครั้ง และตอนนี้เราไม่เหลือเลยสักเหรียญทอง เราจะต้องลงการ์ดที่ทุกคนแย่งกันประมูล เพื่อเอาเงินกลับมาให้ได้ และการ์ดที่ดีที่สุดไม่มีอะไรดีไปกว่า การ์ดกรอบรูปเดียว4อันแบบนี้ โห กรอบเดียวเลยเหรอ แบบนี้ไม่เอาไม่ได้แล้ว ยากหน่อยละวะเพราะว่ามึงต้องเจอสุลต่านภูวลิต ผลการประมูล สมศักดิ์8เหรียญทอง ภูวลิต9เหรียญทอง อรุณกร10เหรียญทอง คุณพระ มึงใจป่าจังวะ ทุกทีเห็นลงแค่2เหรียญ ก็มันเป็นการ์ดที่ดีที่สุดนี่ ฉันก็เลยให้ราคาเยอะหน่อย แล้วฉันเองก็มีแต่เงิน ยังไม่มีภาพเลย ทำไมผลงานของกูมันขายไม่ได้อย่างนี้บ้างวะ ผลรวมปัจจุบัน ตอนนี้เราขาดแค่3ช่องตรงนี้ ถ้าได้กรอบรูปที่เป็นรูปแบบตามนี้แล้วก็ เราก็จะชนะ งั้นรอบนี้ของฉันเอาแบบนี้แล้วกัน การ์ดของอรุณกรเป็นแนวยาว ไม่มีความหมาย ยังไงก็เอามาใส่ในกำแพงไม่ได้ งั้นรอบนี้ปล่อยผ่านไป ผลการประมูล สมศักดิ์6เหรียญทอง ภูวลิต8เหรียญทอง เจษดา0เหรียญทอง เอาเจษดาไม่ประมูลหรอ นี่แนวยาวเลยนะ รอบนี้ผมขอปล่อยผ่านไปก่อนนะครับ ผลรวมปัจจุบัน นึกอะไรออกแล้ว สาเหตุที่เจษดามันไม่ประมูลรอบที่แล้ว เพราะมันใช้กรอบรูปแบบนั้นไม่ได้ จากการคำนวณ ภาพที่เจษดามีทั้งหมด ตอนนี้ที่มันขาดคือการ์ดที่หน้าตาแบบนี้ เพราะงั้นถ้าพวกมึงไม่อยากแพ้ก็ทุ่มสุดตัวมา ไม่งั้นก็ให้เจษดาชนะไป ตอนนี้เจษดามี10เหรียญทอง ถ้าอยากจะชนะละก็จะต้องลง11เหรียญทองขึ้นไป ในที่สุดผลงานศิลปะของกูก็ขายได้แพงๆแล้ว เจ้าภูวลิตนี่อ่านเกมขาดขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย นี่นายจงใจปั่นราคาผลงานศิลปะอย่างนั้นเหรอ แบบนี้มันมัดมือชกกันชัดๆ เขาเรียกว่าการทำธุรกิจ ช่วยไม่ได้นะอรุณกร ก็คงต้องลุยเต็มที่แหละ ผลการประมูล สมศักดิ์10เหรียญทอง เจษดา10เหรียญทอง อรุณกร11เหรียญทอง สุลต่านสุลต่าน ผมน่ะมาสุลต่านครับผม ขอโทษทีนะเจษดา ฉันต้องหยุดนายเอาไว้ก่อน ผลรวมปัจจุบัน รวยโว้ยรวยโว้ย เดี๋ยวอันนี้ไว้ซื้อรถเบนซ์และอันนี้ก็ซื้อบ้านหลังใหญ่ ส่วนอันนี้เอาไว้เที่ยวต่างประเทศ เก็บเงินไว้ซื้อผลงานศิลปะของกูด้วยนะ เพราะว่ามันคือรูปนี้ เฮ้ย ถ้าไม่อยากให้เจษดาชนะ ก็คงต้องทุ่มสุดตัวนั่นแหละ แบบนี้มันก๊อปกันนี่วา ไม่ได้ก๊อป นี่มันคือการทำธุรกิจ ปัดโถเอ้ย โดนย้อนสอนจนได้ ผลการประมูล ภูวลิต11เหรียญทอง เจษดา1เหรียญทอง อรุณกร4เหรียญทอง เฮ้ย เจษดา ทำไมมึงไม่ลง10เหรียญทองวะ จะลงไปทำไมเล่าภูวลิต ยังไงนายก็ลง11เหรียญทองอยู่แล้ว หน่อยแน่หน่อยแน่ ไอ้เจ้าพวกนี้ ผลรวมปัจจุบัน สุลต่านครับ สุลต่าน ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป ทุกคนก็คงจะลงแต่การ์ดที่เราต้องการ เพื่อเรียกราคาให้สูงที่สุด ปล่อยเอาไว้แบบนี้ต่อไปไม่ดีแน่ เราจะต้องทำอะไรสักอย่างสิ กติกาบอกว่า ผู้เล่นทั้ง4คนจะรับบทเป็นจิตรกรและนักสะสม ผู้เล่นที่สะสมผลงานศิลปะจนเต็มกำแพงได้ก่อน จะถือว่าเป็นผู้ชนะ จริงสิ ลืมคิดเรื่องนี้ไปเลย เสร็จแล้ว ผลงานของฉัน นี่มันการ์ดที่มึงต้องการนี่นะ แต่คงจะไม่ได้ราคาดีหรอกนะ เพราะคนไม่ได้ต้องการเหมือนมึง ฉันก็เลยไม่ขายไง ฉันจะเก็บเอาไว้เอง เอาเฮ้ย ได้ไงเล่า ได้สิ กติกาไม่ได้กำหนดเอาไว้ นี่ไอกระดาน 2.0 มันทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ ได้ครับ เพราะว่าผู้เล่นเป็นทั้งศิลปินและนักสะสม กติกาไม่ได้ห้ามให้ศิลปินสะสมผลงานตัวเอง แค่ห้ามสะสมเกิน3ชิ้นเท่านั้น เจษดาเป็นฝ่ายชนะ อะไรกันเนี่ยทำไมเรื่องนี้กูไม่ฉุกคิดวะ สวัสดีครับทุกคน ผมสมศักดิ์จากโรงเรียนวัดสวนส้ม วันนี้ผมจะมารีวิวสินค้าตัวใหม่
นั่นก็คือกระดานเกมการ์ดวาดเอาเอง 2.0 มีรูปแบบการเล่นใหม่ๆมากมายเลยนะครับ เรียกได้ว่าอัปเกรดกว่าเดิมเยอะเลย
สมศักดิ์เราได้เจอกันแน่ มัว มัว โปรดติดตามตอนต่อไป การ์ตูนตอนใหม่ๆ จะมาทุกวันศุกร์เวลา 5 โมงเย็น
กดติดตามเอาไว้ด้วยนะ